อาจารย์ไปอยุธยาไปหาแม่ไหม
ไอ้เมื่ออาทิตย์ก่อน
แค่ใกล้ๆแค่นี้เองแค่
โอ
อีก้
ไม่ใกล้หรอก ไป ไปวันนั้นวันเสาร์ วันเสาร์วันอะไรแล้วก็กลับพอกลับก็รถโอ้เดี๋ยวนี้รถติด ตลอดจากตรงโรงปูนเนี่ยเป็นชั่วโมง
จันทร์
เขาเรียกถนนมาแมนเหรอ
กว่าจะผ่านโรงปูนแก่งคอยขึ้นมาโค้ง
จันทร์ทำไมไม่ขึ้นมอเตอร์เวย์มาล่ะเขาเปิดแล้วตั้งแต่บางปะอินนู่นน่ะ
เปิดวันที่อะไรนู้นผมไปตั้งอาทิตย์ที่แล้วเขายังไม่เปิด
อ๋อเขาปิดให้วิ่งเหรอ
เปิดให้วิ่งไม่ใช่ปิดให้วิ่ง
หมอเขาปิดไม่ให้วิ่งเหรอ
เออก็มันยังไม่เสร็จเนาะ
เขาเปิดวันที่6นู่นไม่ใช่
ใช่นี่แหละปีใหม่นี่แหละ
ครั้งที่แล้วสงกรานต์เนี่ยขึ้นมา เขาเปิดเป็นขาขา
ใช่
วัน ขาขึ้นก็ขึ้นมาขากลับเขาก็ปิดให้ขาขึ้น ไม่ให้ขึ้นขากลับให้ขากลับอย่างเดียว
อืม
โอ้ไปวันนั้นน่ะฝนตกตลอดทาง วิ่งมันยังไม่เสร็จอยู่หลายที่ตรงช่องเขา
จะไปลงที่ไหน
ฮะ
ไปลงที่ไหน ไม่ช่องเขานะไปลงที่ไหน วิ่งแล้วไปลงที่ไหน
ขา ขาไปนะยังไม่เคยไป
เหรอ
เอาไปลงนู่นแหละใกล้ๆบ้านผมเลย
เออ
ตรงขึ้นตรงไอ้ภาชีนู่นขาขึ้นก็ขึ้นมาจากนั่นแหละ ขาขึ้นขึ้นตรงภาชีใกล้ๆวัดอะไรหลวงพ่ออะไรที่ดังๆอ่ะ
หลวงพ่อโตสิ
ใช่หลวงพ่ออะไรทาง
ไม่ใช่ หลวงพ่อรวยหลวงพ่อ
แถว
หลวงพ่อรวย
รวย นั่นแหละก็ขึ้นมาก็ตลอดมาลงนี่แหละมาลงขามเนี่ย
มันลงขาม
แต่ขาล่องยังไม่เคย ขาล่องยังไม่เคยลงไปสุดสักที
อ๋ออาจารย์ขึ้นมาแล้วเคยขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้ว ก็ขึ้นบอกขึ้นตรงนู้นแหละใกล้ๆบ้าน
แล้วไอ้ตรงเรียบเข่ามันน่ากลัวไหมเรียบเข่าตรงไอ้ไหมตรงก่อนจะถึงโรงปูนแถวไอ้เนี่ย
ไม่น่ากลัวยังสวย
เออน่ะมองไปนะมันเห็น
แต่ขาเนี่ยมันเสร็จหมดแล้วขาขึ้นมาจากกรุงเทพมาเนี่ยแต่ขาลงเนี่ยมันยังไม่เสร็จอีกเลนนึงเนี่ยมันเป็นช่วงๆยังไม่เสร็จอยู่ตรงซอกเขาเนี่ย
เพราะว่า หนูไปลงนี่ลงปากช่องเอง
โอ้แค่นี้ ใกล้ๆอันนี้นู้นขาขึ้นมาสุดแล้ว